รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แล้วมาบ้านนี้ปูชนียสถานโบราณเขามีสำเนาเป็นตัวอย่าง เมืองฟ้าแดดสงยาง ถาดยาคู่อยู่บ้านก่อมคอมาสร้างตั้งแต่เฮือง บ้านโน้นสูงหนองแปนอาณาเขตทงเวิงให้ไปเบิงยากังขางคนก้าวขานกันมาเอิ่นทงนอนนอเจ้า เอง ก่อนสิแพ้พังมางไปน้ำหยังให้ฟังเมืองบ้านสว่างอีเลิงบ้านเขาลามมาก้อมเมืองคอมเขาแต่เก่าหลัง เมืองฟ้าหยาดสงยาง ก่อนสิเป็นบ้านล่างเหลือสากเก่าให้เฮาเห็น จับประเด็นสำคัญอ่านจากตัว ไทย น้อย ตามตำนานว่าเสียงสอยกุดทางามตามหาไก่ ลัดหัวให้ปลายดวนสายลำน้ำดอกไม้คันไหลเลื่อยลางลง เนี่ย ไก่ก็วินลัดโค้งขามทงน้องสามขางผ่านลงมาหัวโดนแดงได้พักแงงนอเศร้า หอน ตะวันร้อนละผิวใหม่แรงลงแดดเริ่มอ่อนมาหอดนนจอนฟอนมองเห็นไก่บากจนวินลงสน ตาฟังเลือง เสียงใสเอ๋ยได้นั่งทอดตาหนึ่งตามองเบิ่งเห็นกับต่าง บอกเสนาไทยคุณให้แลนตามน้ำกล หอดฟังเลิงเลยลงสนในเวียนวนเลียบริมทาแต่โบราณนานมัง เล่นเลิงไก่โจรเท่าเสียงซอยตั้งเสือนาง ฝ่าหยาดนางได้ไปลงอาบน้ำกับพวกโมสาวสนมออกไปชมมาลางพรกาย คาย หอน กามเทพแพงสอนให้บางอ้ำเสียงใส่จากเมืองไก่ได้เจออุ่นจากเป็นบาปหรือบุญพรมนิคิดสี่เซนแสนสิเวนกะบอกกาย เรื่องความมาความหักมันเลือเกิดบ่ได้แล้วแต่พรมลิขิต ความรักหวานเกิดเป็นพิษ เจ้าพ่อเมืองบ่เห็น พอ พญาจะนางเขียวความจอมเมืองได้เครื่องคุณ สั่งอามาไทยควรพวกเสนาไพน้อยจับเสียงซอยสั่งประหาร ส่วนเสียงสมเสียงสางได้ฟังข่าวเดือดผ่านเครื่องคุณพญาจันทร์ สั่งทหารเตรียมทัพยกคนมา ล้อม ตีเมืองความจนเพมางเอาไฟเผาเป็นเตาทานเหลือซากเก่าโบราณกรมศิลป์อนุรักษ์ไว้บ่ทันใดเสียมสูญ ธาตุยาคุง ก็มีมาแต่พุ่นคนหลายหุ่นเล่นประจักษ์ ใบเสมาจารึกตั้งแต่เมืองนอกความ เขา ไปบังเอาเด้อทานของโบราณเหลือเป็นยอมองค์พระธาตุยาคุง อยู่เสมาบ้านมากอม ขอมา สร้าง แต่ ประถมขอมา สร้าง แต่ ประถม โอ้ยเนยน้อง โอ้ โอ้ยเด้อ น้อง